บางเทื่อมันก็จะออกสีชมพูม่วงๆค่ะ ตรงจอม ตรงตรงผงขาวๆมัน อยากผักขมเนาะก็มีหลายสายพันธุ์คือกันค่ะ ก็กินได้กินได้ สวัสดีค่ะแม่ขวัญจ้า ไป เก็บผักไปกินกับส้มตำจ้ะ ไป อันนี้ยอดโกดจุฬาลัมพา เอาเบิ่งมือดำนะคะ ไหม มีแหล่ก็มีเขียวค่ะเห็นปะ กับใบกะสิซอยต่างกันหน่อยนึง โกดจุฬาลัมพา ขึ้นน้ำกันเลยเขียวกับนี่ มาลักษณะ ลักษณะเขาจะคล้ายๆกัน มันสิเป็นมนๆจะเป็นขนมนๆแต่ว่าแบบขนแทบจะไม่เห็นแต่เห็นเป็นมนๆแทน เก็บไปพอไปลวกจักหน่อยใจไหม โกดจุฬาลัมพา อันใกล้ๆกันอันนี้บ่แม่นนี่ค่ะนี่อันนี้บ่แม่น ต่างกันอยู่ อันนี้ไม่ใช่ ชุ่มนี่ถึงจังแมน อันนี้เป็นยอด ยอดโคเวอร์ โคเวอร์เขาที่เขาหาใบซี่แฉก ใบสีแฉกสมหวังใช่นะ ยอดกำลังซัดค่ะ บ่ ซุ่มนี่ยอดกำลังซัดเห็นไหม อบอวบเลย อันนี้ก็จะหวานออก หวานขมค่ะหวานขม คือหวานแล้วก็ติดขมหน่อยๆ โอ้ยยอดยอดกำลังอวบงามเลยค่ะ เบิ่ง เบิ่งใบมัน ใบโคเวอร์จ้ะ เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปเบิ่งดอกมัน ดอกมันเขาก็เอาเก็บไปทำชา พวกล่างสารพงสารพิษนี่ค่ะ มาเนี่ยโคเวอร์ ออกดอกแล้วนี่นี่นี่ดอกมัน บานไม่รู้โรย มีแดง มีชมพู มีขาวกินได้สู้ กินได้สู้สี แล้วก็กินยอดได้สู้สีค่ะ บ่จำกัดน้ำ นี่ดอกมันเขาเก็บไปเฮ็ดชาฟอกเลือด ขับสารพิษนี่สิค่ะ ต้านอนุมูลอิสระ ยอดมันเฮาก็เก็บ ยอดก็เก็บไปกินค่ะ ดอกก็เก็บไปเฮ็ดชาสมุนไพรสิ นี่สิเห็นไหม ดอกมัน จ้ะ มันจะเป็นพวกฟอกเลือดคือกัน โอ้ยทางอื่นเขาสิใหญ่สิหลายกว่านี้ ทางนี้ก็ได้ซ้ำนี่แหละ ให้ยอดก็เก็บไปลวก อันนี้ก็สิเดี๋ยวเก็บไปต้ม ต้มชาน้ำกันกับอัน รากฟันสิงโต สวยงาม สวยงาม ตามท้องเลี้ยง โอ้ย โดด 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 โดดหนี้ไหมคน ค่ะผักโขมเฮา ใหญ่แล้ว ใหญ่แล้ว มา แต่ว่าอยาก อยากแม่งแม่งอยู่ค่ะ อันนี้บ่แม่นนะอันนี้บ่แม่น โอ้ย บ่ผักโขมเฮา นี่นี่ ตรงลำมันสิเป็น เห็นบ่เป็นเม็ดเม็ด เป็นเม็ดเม็ดมนมนนี่รุดได้ค่ะนี่ซุ่มนี่รุด ตรงจอมยอด นี่ก็เป็นมนมน ซุ่มนี่รุดค่ะ เป็นผง ผักขมค่ะ เก็บไปลวกไปพัดน้ำมันหอย อันอย่างก็ อย่างนี้ ใส่ออม นี่ฝรั่งเมนูฝรั่งอบชีส โอ้ได้เหมือดได้เหมือดคือผักขมบ้านเฮาค่ะ รสชาติก็คือกันใกล้กันเลย ใกล้กันเลย เพียมึงดู โพดโพดเลยเจ้าเบิ่ง อ่อนๆอ่อนๆ ระวังหนีบหนีบเกิดแนวอื่นไปน้ำนั่นแหละค่ะ ผักขมผักขม เดี๋ยวไปผัดน้ำมันหอยห่อเข่ามาเลี้ยง นอนถาในโฮมคือเก่าค่ะพุ่น เพิ่งนอนถาในโฮมคือเก่า นี่ผ้านี่ ที่มันเป็นซุ้มอุ้ยโยยโยย เป็นพุ่มใบเงี้ยวๆ บางเทื่อมันก็จะออกสีชมพูม่วงๆค่ะตรงจอม ตรงตรงผงขาวๆมัน อยากผักขมเนาะก็มีหลายสายพันธุ์คือกันค่ะ ก็กินได้กินได้ มันแบบว่า มองได้แบบดินไม่ไหม้ไถขึ้นไม่ไหม้อย่างสิค่ะ เยอะนักแลไง ตัวนี้จะเป็นอีกพันหนึ่งเห็นไหมคะนี่นี่นี่ สีเงาๆก็กัน เงาๆก็กันหน่อย อันนี้บ่แม่นผักกาดสนิมนะคะนี่ น้ำน้ำ น้ำน้ำ ไข่ผักกาดสนิม ซุ่มนี่เป็นโรคเป็นบ่งามไหมพี่พี่ซุ่มพี่มึงดูพี่ พี่อ้วนรัวอยู่อ้วนรัวอยู่ผักขม เอา แฟนคลับเพิ่นว่ามองใดพระเจ้าไถดินเนี่ยแบกสอบไปใส่เลยผักขมเฮา มึงดูโพดโพดเลย หลายหลาย มันหลาย เอาระวังหนีบอย่างอื่นมานำหน่อยเด้อค่ะบ่เกิดอยู่น้ำกัน งามจน ผักหญ้าผักหญ้าเฮา งาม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  แม่เนี่ยพ่นเก่าปีที่แล้ว แต่ว่าบ่งามซ้ำซ้ำปีที่แล้วเด้ปีที่แล้วงามกว่า พ่นเก่าพ่นเก่า ปีที่แล้วมาสองรอบ แต่ว่าก็มาได้เรื่อยๆอยู่แล้วเขาตัดไปเดี๋ยวมันก็งอก คือจัง ตอนปลูกบักอันโหระพาแมงลักขาย ตัดแล้วก็ตัดได้เรื่อยๆนะ พันธุ์นี่มันสิใบสั่นพันธุ์นี่มันสิใบยาว แป๊บเดียวสิเต็มตะกร้าแล้ว หญ้าออกหญ้าออก งามโพดงามโพดเลยอะหยายหยายหลาย มันก็อยากเป็นโรคอยู่ แต่ว่างามรวยสวยซะทีเดียว แต่ว่าก็โออยู่ จัดไป อันนี้ผักลืมผัวจะเห็นปะ เห็นไหมมันสิเป็นเถาเป็นเครือเงี้ยวๆขึ้นมา ดอกขาวๆน้อยๆเห็นปะ กำลังออกดอกค่ะ เยอะเลยเนี่ยขึ้นมาอยู่น้ำกัน เพีย <laughs> เราเรารถเนี่ยบ่อยใบมัน ใบมันประมาณนี้ เดียดค่ะเดียดแห้ง นี่ดอกขาวๆน้อยๆนี่ค่ะ บ่มีขน หญ้าผักลืมผัว หญ้าลืม ผักลืมผัวอุ้ยโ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 ย นี่ค่ะเห็นป่ะ โคเวอร์ดอกขาวๆค่ะซุ่มนี่ กินได้คือกัน แต่มันสิบ่ใหญ่บ่งามคือหมู่เลย ยังมาหาวใส่แม่เถอะเว้ยหมา มีขาวๆมี สีแน่จักหน่อยค่ะ บ่ใหญ่บ่อัวคือหมู่ค่ะโคเวอร์ โคเวอร์ขาว ส่วนมากที่เขาเก็บใบมัน ที่เป็นโคเวอร์ขาวเนี่ยมันจะเป็นแบบน้อยๆติดอยู่ดินจังสิก็ไปต้มชา จักความปานหมาครับ นอนถ่ายแม่อยู่ห่ม หมาเอ้ย ดอกนาลิงค่ะ นี่ก็ไปกินกับส้มตำ นาลิงปลาดอกน้อยๆค่ะ ต้องดอกนาลิงบานงามๆปลูกประดับค่ะ หันหน้าเสด็จ นาลิงปลามันสิดอกน้อยๆแต่ว่าก็สวยเหมือนกัน ถ้าแบบว่าเอาไป สีม่วงน้ำเงินค่ะ ก็มีหลายสีค่ะกินกินได้เหมือนเอ้า ตำแย่ฝรั่งพี่น้องเกียบมันข่อยต่อยมัน เหยียบมันไปใกล้ก็นี่ เป็นกระถินหวานฝรั่งค่ะ ออกดอกออกฝักมา เอาหมดกระลายค่ะ หมดเต็มยอดอยู่เห็นไหมหมดลืมลืมอยู่ หมดลืมลืมอยู่ค่ะ เจ็บหลาย คนก็อยากหมดก็อยาก โอ้ย มด มดค่ะมด บ่ค่อยงามค่ะบ่ค่อยงามคือทั้งอื่น มางิกมางองเนี่ย ดอกหญ้าดอกไม้ป่าแต่ดอกไม้ป่าเอิ้นดอกไม้ป่า สวยๆ สนามหญ้านะนะน้ำใบหญ้าบ้านแม่ขวัญเลยผักติ้ว นี่ตาเพราะฉันได้ตัด ตาเพราะฉันได้ตัดอัน หญ้า ใบเขา ผักติ้วผักติ้ว เยอะค่ะแต่ว่าหมองนี้มันบ่เยอะสนามหญ้ามันจะมีประมาณนี้ใช่ไหม สนามหญ้าบ้านแม่ขวัญ ดอกหญ้านี่น้อยนี่งามงามเลยค่ะ เนี่ยเห็นไหม น้อยๆสมๆนี่ค่ะ สวยมาก ว่าหัวดำๆเนี่ยดอกสมๆหมดเลยค่ะ ถ้าตาว่าตัดก็สิได้เห็นความงามเต็มสนามหญ้าหน้าบ้านนี่แหละเออหลังบ้านนี่แหละค่ะ เนี่ยสวยมากสวยมาก นี่นี่นี่ ผักชีหอมฝรั่งไหมขวัญ กำลังเที่ยงหยอดขึ้นมาแค่นี้ค่ะ เที่ยงหยอดประมาณนี้ค่ะช่อดอกช่อดอก หอมใกล้ๆแบบผักแพรวบวก ผักชีใบเลื่อยเลยค่ะกินประมาณนั้นเลย กลิ่นหอมมากมันนี่ใบเขาต้นเขา อันนี้อยู่สนามหญ้ามันก็เลยประมาณนี้บ่ค่อยงามปานใด นี่ก็ดอกหญ้าจ้ะกำลังบานเลย ดอกหญ้าได้นี่งามงามขนาดนี้ สวนบ้านคุณลุงกำลังบาน น้ำตกนอกไปแล้วลี่โอของมัน ก็ดอกไม้ ก็ดอกหญ้าบ้านแม่ขวัญก็กำลังงอกคือกันสวยๆ ไอ้นั้นดอกไม้ขาวๆ นี่ก็ดอกส้มๆ เป็นชาสดค่ะบ่ซั้นได้ได้ตาก มีสดกะ ต้มไปก่อนเดี๋ยวตาก ซุ่มถ้ามีหลายๆเดี๋ยวเราเก็บมาตากไว้จ้ะ เดือดๆนี่ก็พอแล้วล่ะค่ะ เป็นชาแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวเทใส่แก้วดื่ม เคี้ยวเลยค่ะ หอมค่ะ แต่ว่าส่วนมากแม่ขวัญก็จะต้มชาอย่างนี้แล้วก็เอาน้ำซ่ามาชงกาแฟค่ะ <laughs> ดื่มหนึ่งได้ถึงสองทั้งชาสมุนไพรและกาแฟ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน